นี่
อ่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาสิให้ไอ้หลงนำโชคให้เฮาเนาะค่ะ ว่ามันสิ
นี่
มาแกะอันใด อาหลง คาบคาบโชคมา
ค่ะ
คาบมาเอาเออเนี่ยคาบหนึงแล้วเดี๋ยวเก็บไว้เปิดเปิดเปิด
ไปอีกอันนึงค่ะค่ะ
เลขที่ออกตืด
สอง
สองบ่พันแล้วถิ่มลง พันไว้ถิ่มลงคาบมาอีกอันหนึงหลง อันนี้ก็พันเนี่ยลูก
สอง ขับก็ขอไม่ปรับบับบ่ให้นมเด้
นี่จักอันอยู่นี่
บ่ให้นมเด้
เอาเอาคาบมาอันหนึงหลง
บับบ่ให้นมเด้
คาบนี่
คาบมาลูก
บ่ให้นม
เอาเบี้ยให้ปอเปียนะ
คาบมา
เอาปอเปีย
คาบมา
โอเคครับ
จับอันหนึง
จับอันนึง
เอาอันใด
เอาอีกอันหนึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่สาม
อีหยังนั่น
สาม
ห่วยอย่าว่าสามแม่ล่ะ
สาม
พันดีๆ
เอาไหนอีกเอาอีก ขอเปี้ยอีก
ครับ
จับประมาณเดียว
จับมาใส่ขัน
จับ
อีสาน
ขอบ้างนะ
อืม
หา
อืม ใส่ไผจับนี่
ขอเปีย
พ่อเปียจับ สามห้าบ่
สอง
สามห้า
อืมสองสามห้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมื่อคืนนี่ ฝันตื่นขึ้นมาโซเจโจเจ ตอนนี้นะ เวลายังไม่ถึงเจ็ดโมงเนอะเจ๊แดงหัวตะตื่นยังบ่ทันได้นั่น
สามห้าศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวจังฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม โอ้ยตื่นขึ้นมาโซกันแล้ว เลขออกตัวใดน้ำแข็ง แต่เก่าคือว่าแม่นแท้
มีเงินสิบคนเนาะ
ฮะ
เงินสิบวะ
เงินสิบว่านั่นก็เอาไว้นั่นละมื้ออื่นก็เพิ่มอีกเศร้าจ้าจ้า
เอาไว้นี่แล้วเนาะ มันเป็นแนวเท่าเนาะเนาะ
จ้า
มีเงินสิบนะ
จ้าตัวใดเลขนั่นนะ
ผมเล่นสองสองกับสองสี่
สองสองกับสองสี่อย่าลืมหาเก้ากับหาสามเด้อ
เก้า สาม
มื้อคืนฝัน ฝันว่าไหว้ปู ฝันว่าไหว้ปูเฮียนเดือนสกาวนี่ล่ะ แล้วบัดนี้เลขกระดาษ
ห้าเก้าเก้าห้า
บ่มีเจ็ดเก้าหาเก้าเก้าหาบ่มีหมดแต่
เอา
เพิ่มตัวนั้นนับได้เดือน เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย
เอาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เออเพิ่มเนี่ยเอาจะบนละเพิ่มแล้วหรอ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เอาตะบุญเด้อนั่นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดตะบุญ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ฝันได้น้ำกันทั้งสามคนทั้ง
หาเก้าว่าได้เลยแต่ว่า
ทั้งพอทั้งเดือน
สามเก้าก็ได้เลย
ทั้งพอทั้งเดือน
สามศูนย์ศูนย์
ทั้งเจ๊แดงตื่นขึ้นมาโซกันแล้วอยู่ในครัวมาลงทรงเชง
เอามันมาตรงกันค่ะ
สรุป ได้ตัวเดียวกัน
ทำไมมันตรงกันค่ะเลขพ่อน่ะเลข
ฝฝันว่าไหวปูโอ้ยบอกละคนเคียงลูกฝันว่าไหวปู
เอาบนเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่นะ
อยู่เฮียนเดือนสกาวนี่ล่ะบัดนี้เลขลอยขึ้นมา
ยาละสิบตัวพ่อ
ลอยขึ้นมาใส่แผ่นกระดาษสีขาวนี่ค่ะท่านผู้ชมใส่แผ่นกระดาษสีขาวใบเดียว กระดาษเด็กน้อยนี่ล่ะใบเดียวนี่
เอาบน
มืดมืดอยู่เด้อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟกัน
เอาบุญบอกล่างเล่นกว่ามันจังลงง่าย
ลอยใส่แผ่นกระดาษขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ โอ้ก็เจาะเอาละเนาะ
ไอ้ ห้าสามแต่ว่าในใน
บนล่างก็ได้ยังละสิบละ
ในความฝันบ่ได้คิดว่าเลขว่าหยังว่าอิหยังดอกว่าว่าเลขต้องออกตัวนั้นตัวนี้คือคือลอยขึ้นมาแล้วก็คือซื่อๆนะ
เออ
เฉยๆนะ
เลขเพื่อนตัวเลขปูน่ะไม่ได้บอกพวกเจ้าเออซื้อ
เออ อืม
เลขปูมันนี่
บ่
เลขกันมันขึ้นอยู่ขาไฟสามห้าศูนย์แต่ว่าสามห้าเนี่ยเป็นเลขปู
อืม อืม
เออ
ซื้อล่างไว้
ซื้อไปแล้ว
ล่าง สามห้ามีเท่าไหร่เอาหมดเลย
ไปซื้อลอตเตอรี่
อืม
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเอาเอาพ่อว่าเอาบนมาแม่
ห้าสามมันลอยขึ้นมาห้าสาม
ห้าเจ็ดบนน่ะห้า ห้าสิบ
บัดนี้
ห้าบุญหาสิบคูณหาสิบหา
ห้าสิบ โอ้ยบ่แม่นสิบคูณสิบล่ะ
เฮาก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่า
โอ้ย โอ้บ่มา
เฮาฝันได้ห้าสามเฮาได้ห้าสามกับห้าเก้านี่ฝันอยู่เนี่ยลอยลอยขึ้นมาตรงตรงเรือนเพิ่นนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมนี่
บ่บ่บ่
ไหว้เมื่อคืนแต่ว่าในใจนั่นเอ้ย
เอา จะใครจะบาท
ไอ้ หมู่บ้านเว้ากับเดือนสกาวอยู่เฮาสิพากันไหว้ ไหว้ปู่ ไหว้ปู่แล้วก็สิได้ขอให้เพิ่นขอให้ถูกเลขซื้อตัวใดก็ให้ออกตัวนำกันให้ออกพร้อมกัน
บ่แม่นข่อยว่า
อืม
ให้
เวลาหาชุดละสามสิบคูณสามสิบมา
เออ
แต่ว่าเลข
ว่าข่อยบอกว่าให้สามงวดเด้แต่ว่าเจ๊แดงน่ะขอตลอดแต่ว่าให้สามงวดให้น้ำกันสามงวดนะ
อืม อืม เหรอแต่ว่า
อืม บอกเพิ่นไว้
ตั้งใจว่าตื่นขึ้นมาว่าสิขอ
ร้อยคูณร้อย
บัดนี้เจ๊แดงตื่นขึ้นมาเดือนสกาวเพิ่นตื่นนึ่งข้าวใส่บาตรแล้ว เดี๋ยวนี้เจ๊แดงยังหัวฟูบ่ทันล้างหน้าค่ะ
ตั้งไปซอยเมียเด้อ
เพราะว่าเดี๋ยวให้ถือกับสิได้สารเฮียนไอมันถือว่าครอบครัวนะมันถือน้ำกัน
อืม ได้ถือก็สิได้เฮ็ดเรือนพระหัตถ์ให้มันแล้ว
พอมีเจ๊แดงเฮ็ดซอยนะก็เลยอยากให้เราถือ
อืมขอขอเงินเฮ็ดเรือนให้พระหัตถ์
เลยมาขอไปปูไปสามงวดปกติก็บ่เปิดเด้ ปกติบ่เปิดซื้อถือแต่เจ้าของผู้เดียว
แต่ ถือเนี่ยเนาะ
อืม
แต่ว่าซื้อตัวไหนมันก็ถือเครื่องสินะบ่แน่นว่าเฮาอัดซื้อเด้เพิ่นให้เฮาเฮาซื้อก็ซื้อก็ถือมัน
แต่ว่าในความฝันนั่นบ่คิดว่าขอเลขถูกเลขหรืออิหยังคือซื่อๆคือเห็นลอยขึ้นมาซื่อๆล่ะแต่ว่าบ่มีความรู้สึกว่าโอ๊ยนี่เลขนี่เลขก็บ่ได้คิดเดะในความฝันนั่นน่ะ
อืม เพิ่นให้โชคตัวหั่น
เออ บัดนี้ตื่นขึ้นมาได้ยินเดือนสกาวเว้ากับพ่ออยู่ในครัว ว่าเลขห้าสามเอ้า คือฝันตรงกันแท้ว่าซั้นเดะ
สองร้อยสี่สิบ
เลขพ่อแล้ว
โอ๊ย
สองร้อยสี่สิบ
คำนวณ
อืมแล้วได้ตัวใด
เส้นเสียแล้ว ให้ศูนย์กับสามเขาเรียกว่าเอาหาใส่เลยมันขึ้นอยู่ขาไข่แดงมีเครื่องสามหาศูนย์เพิ่นก็ยิ้มอยู่
อืม
สี่สิบ
ใช่ว่าเพิ่นว่าหาศูนย์หาสามหาเจ็ด
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
หาเก้า
เพิ่นให้เน้นห้าเจ็ด
เก้า
ให้เน้นหาเจ็ด
นำบ่
ร้อย
ให้ซื้อห้าเจ็ดนำ
อืมแต่ว่าข้างล่างสี่แปดกับสองแปด
ล่างหรือบน
หนึ่ง
แต่ว่าซื้อน้ำเพิ่นดอก
อ๋อ
ร้อยร้อย
มันบ่งาม
อืม
บ่มัก
เส้นจะย่าว่า
สามร้อยสี่
แปดสี่สี่แปดสองแปด
ล่าง
ล่างซั่นแต่ว่าบ่แม่น
แต่ว่าเลขบนเราสิถืออยู่
แต่ว่าบ่แม่นเจ๊แดงว่าบ่แม่นค่ะท่านผู้ชม
เลขมันบ่งามแต่ว่าเลขก็จะมาแปดอยู่ดิ
สี่แปดสี่แปดสองแปดนี่ เลขเขาเจ้าเอาในภาษาว่านอันหกแปดสี่หกหกแปดสอง
อ๋อ
เออแปดสองคุณกันยาก็มีเป็นบนแต่ว่ามันต้องเป็นบน บนถ้า
บ่บ่บ่หาเก้าตัวเดียวเลยบน
บนหาเก้าตัวเดียวเออบ่
เพราะว่าเขาไปฟันอยู่หันเล่นสี่หาเก้า
ถ้ามันสิมาแปดน่ะนะมันต้องอยู่บนบ่แม่นอยู่ล่าง อืม
สามารถที่แปดแปดเก้าตัวเดียว
แต่ว่า แต่ว่าหาเจ๊แดงหาซื้อหาเก้าเมื่อวานนี่
อืม
หาจนทั่ว เออบ่มี
พอคือได้เยอะเนาะได้บ่วัว
แต่แต่ว่าก็ได้อยู่ได้อยู่
ซื้อหาสามสามหามันจะเป็นราง
อืม ได้อยู่แต่ว่าสามห้านี่สิซื้อล่าง
ลอตเตอรี่นะ
อืมก็ก็บนมานำ สามห้าสามก็ซื้อไว้หลาย แต่ว่าตัวหลายตัวหาซื้อเมื่อวานนี่คือหาเก้ามีเท่าไหร่เอาหมดนะ
เอา
หาสามวันนี้ก็มีเท่าไหร่เอาหมดเลย
เอาไปแล้วสามสิบตัว
บ่
แต่ว่าซื้อไว้แล้วแต่
มันยั่งบ่ล่ะ
แต่ไปเล่นของอาจารย์โคราชหลายเลยเนี่ย
ยั่งเท่าใดเอาหมดเลย
ไปเล่นอาจารย์โคราชหลายแต่ว่าสามหา
บ่เล่นสองสามสองสี่ก็บ่เล่นเลย
มันเคย เราเคยถือกันเลยซื้อมันเราซื้อ
สองสี่ถึงเลขกันเขามาแห้งๆสามสี่
อืม
บอก
สี่สามก็คัก
พักรู้โอ้ยเลขข่อยจุด
แต่ว่า
เลขข่อย
สอง
ขายที่เก่า
มือที่ไหวปูกับเจแดงนั่น
สองสี่มันเป็นเลขดับข้างล่าง
บอ
ถ้าจะซื้อซื้อบน
แต่คือเขาคือบ่ให้ขายหลายเลข
บอแมน
ฮะ
ตัวนี้
สองซี่นั่นโอ้ยเขาไปเฮ็ดเอาเลย เลขทุกข่อยไปเฮ็ดเอาเด้
เฮ็ดก็สร้างมันเป็นเลขดับ เป็นเลขดับล่าง ถ้าจะซื้อซื้อบนนะ
รับล่างเลขปูสามแปดมาสี่ตัวเดียวห่างรักมวยด้วยเก่าสองใส่แล้วแล้ว
อ๋อบ่
อืมเลขเราก็บ่พลาดด้วยกัน
ก็ใส่เบิดเด้ล่ะแปดสี่เก้าสี่
บ่แปดสี่ออกเนี่ย
แต่ว่าสองสี่บ่ได้เอาเอาแต่หนึ่งสี่
เลขใบปูมันสี่เจ็ดสามเนาะเขียนให้กระดาษอยู่เจ็ดเดียว
หนึ่งสี่ ถ้าจะเอาหนึ่งถ้าจะเอาสองสี่เอาหนึ่งสี่กับสามสี่ใส่เลย
สามซื้อซื้อแล้ว
เลขแม่นำหนึ่งใส่เลย
จะมาเขาบอกให้เขาบ่ได้เขาอันเขารับเขาบ่รับเลย
เออสาม สามสี่มันถึงเลขกันแต่ว่าอยู่นี่ก็ขายอยู่
อืม
มา
บ่
สามสี่สี่สาม
เออเอามา เอามาเลย สามเจ็ดกันมา
สามเจ็ดสามเจ็ดว่ากันว่าเจ็ดมันก็คือสูง
อืมเอาเข้ามาแล้วเขาละ สี่พันละสามสิบ
จำเท่าไหร่
หลง เออให้หลงคาบมือขึ้นละหลงคาบแต่สอง
บอก
มันปอเปียะจับห้ากับสาม จับที่แรกสามจับที่สองห้า
โอ้ย
ใส่สองสามห้าเลย
ถึกแล้ว
อืม
เลขสามห้านั่น
ใส่สองโอ้ข้างล่างเนาะแต่ว่าซื้อสองห้าก็ซื้อหลายแม่น
เอาเปี้ยจับตัวไหน
จับครั้งแรกจับได้สามครั้งที่สองจับได้ห้า
เพิ่นปูกับอยู่น้ำกันด้วยกัน
อ่าแต่ว่าไอ้หลงนี่ไอ้หลงนี่คาบคาบได้สอง
เออ แต่ว่าเพิ่นลูกเทวดาได้นำเพิ่นให้ตัวใดมันก็ถือตัวนั้นเด้เอาไปจับมือดินั่นแหละเพิ่นยำเฮาเพิ่นยำเฮาจะมาฝันยำอีกเห็นบ่
อืม ปอเปียะจับที่แรกได้สาม อืม
ซื้อออกข้างรถเฮาวันให้มันได้
แต่ว่าในความฝันบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องเลขนี่คือมันลอยขึ้นมาแต่ก็เฉยๆบ่ได้ว่าเลขว่าหยังคือคือเห็นลอยขึ้นมาซื่อแต่ว่าบ่มีความรู้สึกว่าอันเป็นอิหยังนั่นน่ะเออ
เพิ่นเชียงให้โชค
สามห้าตัวบักใหญ่
ให้โชค
ใส่แผ่นกระดาษสีขาวของของเด็กน้อยเขียนนักเรียนนั่นแหมมันลอยขึ้นมาจากจากในเรือนเพิ่นเลยเดะ
เพิ่นอยากให้
เออ
เพิ่นอยากให้โซ่มันมีกระดาษอยู่หันแผ่นหนึ่งอยู่
บ่อ้าว
ข่อยเขียนเลขไว้สี่เจ็ดสามมือหันเด้ข่อยก็เลยพลาดไว้หัน
อ๋อ แผ่นบางใหญ่หนึ่งนี่นี่แผ่นซ้ำนี่ล่ะมันก็ลอยขึ้นมาเลขห้าสามตัวบางใหญ่
นั่นล่ะนำคือเพิ่นเพิ่นก็ให้โชคเด้อเพิ่นให้โชคดีเพิ่นพูด
อืม แต่แต่แต่ว่าสิเขียนด้วยอันอันดินสอนักเรียนธรรมดาอืม
อ๋อ
สามสี่สี่สามกว่าคักแล้ว
ดินสอนักเรียนธรรมดา
นั่นล่ะบูชาเพิ่นเพิ่นก็ให้โชคเห็นบ่เฮาต้อง
เลขเขาก็ให้
เอาท่านผู้ชม
เชื่อเพิ่นเด้อ
หลายเลขตัวนี้
ลองเบิ่ง ซื้อเด้อตุตะห้าเก้าห้าสาม
นั่งชุบได้หลายแล้วชุบนี้เอานั่งอยู่หาเก้าหาสามแต่เดี๋ยวนี้
อืม นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปนำกันมื้อนี้เนาะ
เอาให้ถูกหวยไปนำกันครับท่านผู้ชม
เหลือแต่พหัสเพิ่นสิฟันตัวใดแต่ว่าเลขพหัสนั้นสามเก้าสามเก้าเจ๊แดงก็ซื้อไว้หลายคือกันเด้ซื้อเก้าสามน่ะห้าห้าเก้าหกเก้าสามเจ็ดเก้าสามซื้อไว้หลายค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงนะเก้าสามซื้อไว้หลาย แล้วก็ตัวหนักคือเก้าสามกับเก้าห้านี่แหละค่ะท่านผู้ชมเอาร่ำรวยถูกหวยไปนักบานไผสิสนใจครีมถือเลขก็ส่งมาสุดหรูนั่งอยู่แค่นี้นะคะเนาะ ชุดหรูนี่นั่งอยู่แค่นี้ เออ
ย้อนจะโอนให้เพิ่นเลขออกก่อนแม่
เดี๋ยวชุดธรรมดา ชุดธรรมดานี่กะกะกะราคาเดียวกันกับอันนั้น เอ้ยเอ้ยราคาเดียวกันแต่ว่า
ให้เลข เลขออกก่อนจะก่อนยังโอนให้ได้ถึงเลขซะก่อนยังโอน
ฮะ อ๋อให้เงินออกบ่เงินออกซะก่อนมันยังเข้า
เงิน เลขออกเมื่อแรกมันจะโอนให้เพิ่น กูบอกแล้วเนาะอันนี้มันขายของ
<laughs>
บอกก่อนไงยังเด เดี๋ยวมื้อแรก
สุดสีส้มนี่ก็ลดฝ้าเด้อค่ะสุดสีขาวหน้าคุณจะสวยแล้วก็เด็กเด็กขึ้นนะคะนะ
แป้งปลาบอ
หน้าสวยและเด็กขึ้นนะบำรุงกลางวันบำรุงกลางวัน สภาพผิวเฮาดีแล้วทาแป้งทาครีมอีหยังลงไปมันก็มีออร่าเนอะค่ะท่านผู้ชม เอาขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันตื่นขึ้นมาเจ๊แดงว่าท่านได้ล้างหน้าได้ยินพ่อกับลูกโซกันเรื่องเลขสามห้ากะ ฮะคือกันกับเลขฝันแท้ เออ ฝัน เขาก็จะมีโปรเสื้อไปให้ไว้ถุงนี่ ถุงนี่เป็นถุงตีฟองใส่สบู่เด้อค่ะในชุดเล็กจะได้ถุงตีฟองหมดเลยใส่สบู่นี่ถูถูถูโอ้ย
หมูไปหมู
เลิศละเลิศเลอเฟอร์เฟกค่ะท่านผู้ชมนี่
เลขกันผู้เพิ่นได้สั่งซีผู้ซีสุโธเพิ่นสั่งเสียนแล้วเลขเพิ่นส่งมาให้คือนี่บอกแฟนคลับเพิ่นนะ
ดูอะไร
อยู่ว่าสีละล่ำหกศูนย์ตัวเดียวเพิ่นจุดธูปเลยหกศูนย์ตัวเดียวเพิ่นว่าสั่งพญานาคเดี๋ยวเป็นไปทายทำมาให้เบิ่ง
ดูอะไรหกศูนย์ อ๋อ เอาเอาทำแม่สันเอาเพิ่มไหมหกศูนย์นะ
ไปซื้อแล้ว
อืมเอาเพิ่มหกศูนย์
ซื้อพันคูณพันแล้ว
จักหาสิบเพราะว่า
ซื้อพันคูณพันแล้วเพราะว่าเลขว่าแต่ที่แรก
เลข เลขคนนั่น ก็ซื้อกันไว้ละเออ
อืม
กลับบ่กลับบ่
ศูนย์หกศูนย์หก
แต่ว่าขันเฮามักๆเนี่ย
เอาเอาศูนย์หกห้าสิบ
แต่ว่าขันเฮา
ข้างล่างนะ
เนาะ
เฉพาะข้างล่างอย่างเดียว
อืม
ข้างล่างอันเดียว
เออห้าสิบ อัน
เพราะว่า
เพราะว่าเลขคนโคราชเพิ่นให้ศูนย์หกตัวเดียว
อืม
เอาตัวไหนอีกว่านี้
เพราะว่าเพิ่นได้สร้างองค์ปู่ศรีสุโธล่ะ
โอ้บ่แม่นคนโคราชท่านผู้ชมคนอุบล
เออ
เลขคนอุบลที่เพิ่นให้หกเก้างวดนั้นนะ
เฮาก็ซื้อเฮาก็ซื้อ หกศูนย์เด้ลอตเตอรี่ไปก็เห็นเจ้าอยู่สองใบอย่างนี้ มึงหัน
อืม
ราคาเห็นแล้วบ่
ศูนย์หกของคนอันอุบลที่เพิ่นให้งวดก่อนหกเก้าตัวเดียวนะ เออสูตรหนึ่งหกเก้าตัวเดียวสูตรนี่งวดนี้เพิ่นได้ศูนย์หกตัวเดียว
หมดก่อนๆเด้
ก็เลยซื้อไว้แล้วแต่ซื้อไว้บ่หลาย
เอาตารางล่ะหา
เพิ่มอีกเนี่ยเอาตาราง
เอาต้องดีบ่
ศูนย์หกหกศูนย์เอาตาราง เอ้ยศูนย์หกเอาอันอันห้าสิบ ไอ้หกศูนย์เอาอันสามสิบ เอาตารางอย่างเดียว
เอาให้เสมอละแม่นี่
หืม อีหยังสอง
เอาอันห้าสิบพุ่นเอาให้ห้าสิบตัวอย่างละห้าสิบตัวนะ
เออก็ได้ก็ได้ โอเค
เอาตัวตัวนี้แม่นบ่
อืม เอาท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ในเวลาหกโมงกว่านี่ตื่นขึ้นมาพ่อกับลูกโซเลี้ยงเลขก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าเฮาฝันตัวใดบัดออกมาได้เฮเพิ่นสิว่าเฮาถูกแต่ผู้เดียวเนาะค่ะเนาะขอให้ท่านผู้ชมโชคดี
เอาตัวนี้ดี
ถุงตีฟองนี่เวลาอัน เวลาสบู่ท่านเหลือก้อนเล็กก้อนน้อย สามสี่ก้อนเอาใส่ในนี่มาใส่มารวมเลยค่ะโดยที่ท่านจะบ่ได้ทิ้งเลยนะโดยที่ท่านจะไม่ได้ทิ้งเลยถุงตีฟองนี่ถ้ามีสบู่ก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนนี้หยังเอาใส่ลงไปแล้วมาถูให้มันหมดเกลี้ยงเลยค่ะถ้าถ้าบ่ได้ใส่ตัวนี้เนาะตัวนี้ก็แกะใส่ตัวนี้มันจะประหยัดกว่ากันเนาะค่ะถูขี้ไคลถูหยังก็ดีเนาะ ถุงตีฟองอย่าเอาทิ้งนะคะที่เอาไปน้ำครีมเนาะค่ะเอาแค่นี้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปนำกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวลุ้นเลขไปนำกันเนาะค่ะมื้อแลงเนาะ
เอา